เอาถือเอา
อ่ะขอบคุณครับก่อนลูก
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยลืมเพลง
ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับปู่ก่อน ขอบคุณครับปู่ก่อนลูก
เออ
ตา
เก็บไว้นี่ถือ
อ่ะปู่
ขอบคุณครับก่อนโอเค
เอาไว้เอ
อันนี้ของป๊าป๊า
อ
Happy birthday ลูก
ของป๊าขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
อันนี้อ่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ตาอย่า
สวัสดี
ครับ
บังดิ
ครับ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
อะไรเยอะแยะขนาดนี้
โอเค Happy birthday ลูกเป็นคนเก่งนะอ่ะอันนี้
เออเออ
เปิดสิอะไร
เปิดดูสิ
เหล้าขวดหนึ่ง
เปิดสิ
เปิดสิ
นี่นี่นี่หนูเปิดเปิดดิ
เออ
เอาเปิดดิ
เปิด
หนูเปิดดิ
ลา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 
อะไรเนี่ยมันเป็นอะไร
ดูดูดู
ลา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 
มันเป็นเหล้าไหม
ลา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  ลาลาลา
เหล้าขาว
เอาฉีกมาเลยเอาฉีกมาเลยดิอ่ะ
<laughs> ฉีกเลย
ฉีกเลยนะลูกนะ
เออเอาฉีกเลยเอาโอเค
ฉีกเลยเอามันไม่ทันจะอ่ะ ฉีกเลย
โอ
อ่า
ช็อกโก้แลตช็อกโกแล
ยมีอะไร
ไม่
ต
ไม่ใช่เลย
โอ้กระป๋องเงิน
โอ
โอ้โห
้
โอ้
เออ
โอ้โห
อะไรโอ้โห
เออ กระป๋องเงิน
มีเงินด้วย
กระป๋องเงินน้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้
ขอบคุณครับลูก
นิดเดียวลูก
อะไร
แต่อยู่ในมือถือเนี่ย4 ปีหนูจะได้เงินทั้งหมด 480,000นะลูกนะ
น่า
คนเดียวนะอายุ 8 ขวบหนูจะมีเงิน
เห็นไหม
480,000นะลูกนะ
น่า
ขอบคุณครับ
โอเค
เห็นไหม
ดิลูกก็
โอเคหอมกัน
จุ๊บจุ๊บป๊าป๊าก่อนลูก
เออเออ
อยู่ในพอร์ตเดี๋ยวจะต้องสอนคุณพ่อกับคุณแม่ให้ดูให้เป็นก่อนถ้าดูไม่เป็นนี่ป้าป้ายึดหมดเลยนะลูกนะ
อืม
โอเคลูกนะ
เออ
โอเคจามินยังไม่ถึงคิว
เออ
บุกนมไปก่อน
เออ
เออ
โอเค Happy birthday ลูกค่ะ
แล้วอ้าว
ไปน้องทีมไป
บางทีมามอบ